สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสุขุสุคนค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สวัสดี เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวัสดี เอฟ ซี ดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอน ทางทั้งช่อง YouTube และก็ Facebook
เฟซบุ๊กแฟนเพจดีเจสาวน้ำยืนอีสานออนซอนค่ะขอบคุณพี่น้องที่ซอยเบิงซอยแชร์ทักทายกันนะคะแสดงความคิดเห็นใต้คลิปวิดีโอค่ะส่วนคลิปนี้สิมาเว้าถึงเรื่องการเรื่องงานของอีหลาอุ๋งอิ๋งของสาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อนี้มื้อนี้เพิ่นทำการแสดงอยู่ไสมือกล้อง
แฟนเพจ อืม มื้อแลงนี้อยู่วัดโกรกกราก
จ้ะ วัดโกรกกากอำ
อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาครนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ อ่า ไปเตรียมพร้อมแล้วนะครับ
เห็นคลิปล่าสุดกับพ่อเอกเนาะ
อืม ไปหา
อ่าพ่อแม่อุ๋งอิ๋งเพิ่นไปกินข้าวบ่แม่นบ่
ที่พัก ไปกินข้าวนำ หาที่พักนำ
อ่า เพิ่นไปกินข้าวอ่า
แล้วก็อยากเห็นปลาโลมานำ <laughs> อยากเห็นแฮงแฮง อยากเห็นปลาโลมา
ก็ใส่คาถาอุ๋งอิ๋งเรียกปลาติล่ะลูกเอ้ยสิยากหยังอยากเห็นปลาโลมา
โอ้ยมาเด้ออยู่นั่นล่ะสิเห็นอยู่บ่ฮึ
มาเด้อบ่
หล่าอยากเห็น
อ่า มาเด้อ
อยากเห็นปลาโลมา
มาเด้อมาเด้อ
พี่ เออ พี่หมอนอิงถามว่า
อยู่ศรีสะเกษมันบ่บ่มีนี่แหล้วนอกจากอยู่อะไรนะ
หือ อควาเรียม
เอออยู่หั้นมีบ่
มันก็มีแต่ปลาปึง ปลาปึง
บ่มีแม่นบ่บ่มีโลมาบ่อยู่หั้น
<laughs> บ่
เออเนาะ
<laughs> เออ
ก็อยากเห็นนี่แหล้วมาเด้อจ้ะอะ
พี่หมอนอิงถาม ปลาโลมามันเป็นจั่งใด หัวโตโต หัวโตโต <laughs> อยากเห็น
หัวใหญ่ๆบ่เออ
<laughs> อยากเห็นสิเห็นอยู่บ่ อยากเห็นอีหลีพี่น้อง
อยากเห็นคักเห็นแหน่เอ้า
อืม
ก็หาเวลาพาเพิ่นไปเที่ยวนี่ติล่ะปลาโลมาน่ะ
กะหม้องนั่นมันจะมีสะพานเดิน ปลาโลมาสิมาขึ้นอยู่แถวนั้นเดะ
แม่นบ่
เออ แม่น แถวสะพานแดง
จ้ะ เขาสิมายามใดล่ะเป็นฤดูกาลบ่เป็นช่วงบ่
กะ แล้วแต่ <laughs>
แต่แต่เขาสิมาบ่
แล้วแต่เขาสิมา
ไม่โดยโดยปกติน่ะเขามา
อืม เขาบอกว่าถ้าน้ำขึ้นน่ะ
ยามใด เออ
น้ำขึ้น น้ำ
เป็นฤดูกาลบ่หรืออิหยังบ่
เขาจะอยู่แถวนั้นแหละ
จ้ะ
แต่ว่าเขาสิมาให้เห็นเวลา ถ้าน้ำลงสิบ่ค่อยเห็นว่าซั้น
แต่ว่าอยากเห็น
อืมแต่ว่าอยากเห็น
เอ๊ะจริงๆคือจั่งอยู่อิหยังเกาะอยู่ตามห้างตามหยังเขาเจ้าก็เอามาโชว์อยู่แม่นปลาโลมาบ่ฮึ
อ๋อ ปลาโลมาในกรุงเทพสิมีอยู่บ่จักล่ะ อีหล่าบ่ทันได้เข้าไป
อยู่บ้านเราก็มีนะ
อยู่ไส บ่แม่น
อยู่เซ็นทรัลจั่งซี้นี่
บ่มี บ่มี
ปลาโลมาบ่แม่นบ่
อืม มีแต่ปลาฉลามน้อยกัดนิ้วมือเด็กน้อยตอนเขาเอาหนีแล้วแม่น
เออ อ๋อฉลามน้อยบ่ฉลามน้อยบ่
เขาเอาหนีแต่โดนแล้วแม่น
ว่า มาเด้อมาเด้อบ่
เออ ปลาโลมา
อยากเห็นปลาโลมาพี่น้อง
นางอยากเห็นอีหลีเดะพี่น้อง
เออ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวสิได้ไปทัวร์ต่างประเทศกับพ่อโจ
เออ
เดี๋ยวก็สิได้เห็นดอกอืม
อืม บัดตานี้ห้องพักเพิ่นนั่น
เป็นหยัง
ชาเลรีสอร์ท
อืม
เออ
โฆษณาให้เพิ่นนำ
แม่น มันก็สิมีพวกอาหารทะเลนำแม่นบ่ล่ะ
เป็นหยังบัดนี้ อืม
แต่ว่าห้องพักเพิ่นน่ะติดทะเลเลย
อืม
แล้วก็เดินออกไปหน่อย มันก็จะเป็นสะพานที่ไปเบอะ ไปเดินเบิ่งวิวทิวทัศน์ มีนกนางนวล ไปเบิ่งทะเล คือไปเบิ่งโลมาได้
อืม
คันมันขึ้นน่ะนะ
อืม จ้ะ
อืม ที่ห้องพักเพิ่นติดทะเลเลยเดะ
ก็บ่แน่เดะ
วิวดีดี
อีหล่าเอ๊ย อั่น ใช้คาถาเจ้าของเรียกปลาโลมามาเบิ่งเด้อพอสิขึ้นมาอีหลีนี่อุ๊ย
อืม อืม อ้าว
ได้ฮือฮาขนาดเดะ
พี่หมอนอิงจนว่า
ฮะ
ไม่แน่นะปลาโลมาอาจจะมาเคาะประตูห้องน้องอุ๋งอิ๋ง <laughs> พี่หมอนอิงก็เว้าไป
โอ๊ย พี่หมอนอิงก็ได้เนาะ มันสิย่างสองขามาเดะลูก เออ เนาะ ระวังเด้อโลมาสองขา
<laughs> แต่ว่า <chuckles> แต่ว่า
<chuckles>
ความที่อยากเห็นน่ะสาวน้ำยืน
เออ ก็เด็กน้อยเนาะเออ
อุ๊ย คือแบบเออ
จริง ๆแล้ว
คืออยากเห็นอีหลีนั่นนะ
เออจ้ะ
อืม ก็ย้ำอยู่นั่นล่ะ สิมาบ่
ก็
เออ
อืม
สิได้เห็น บ่ <laughs> มาเด้อ
<chuckles> มาเด้อ <chuckles> มาเด้อ
โอ๊ย
ว่าสิมาบ่เนี่ยนะ
<chuckles> ออนซอนนำลูกสาวข้อยอยากเห็นปลาโลมา <laughs> เออ
อยากเห็นปลาโลมา แต่ว่ามื้อนี้พี่น้องคะ
เออ
นัดตะเวียงตะเว็นเด้อ สี่โมงแลงครึ่งไปหาห้าโมงแลง
อืม
พี่น้องไปพ้อไปหาอีหล่าอุ๋งอิ๋งกับพ่อโจได้เลยนะคะ ไปถ่ายรูปไปทักทายกัน
อืม
ไปแต่เว็นๆ เพราะว่าหลายคนบอกว่าถ้าไปในโซนภาคกลาง ถ้าไปภาคตะวันออกจั่งซี้ คือการแสดงก็ค่อนข้างที่จะจำกัดเวลา เออ เลิก เลิกเร็วจั่งซี้ ลางหม้องเที่ยงคืน ลางหม้องตีสอง
แต่ว่า
แม่นบ่โอกาสที่จะว่าจะได้ถ่ายรูปนำน่ะ
มื้อนี้
มันค่อนข้างที่จะยากหั้นนะ
อืม
คือเพิ่นแสดงแล้วเพิ่นก็เก็บของตึงตังตึงตังแม่นบ่ เพราะฉะนั้นมื้อนี้ผู้ใดที่อยากจะไปสัมผัสใกล้ชิด อยากไปหาอีหล่า อยากไปถ่ายรูปนำ พ่อโจเพิ่นส่งข่าวเลย
อืม
เรียงแถวมาเลย ว่าซั่นนะคะเต็มที่
มีเวลาพบปะ
แม
แฟนเพล่ง
นแม่นประมาณครึ่งชั่วโมง
อืมประมาณครึ่งชั่วโมง
ก่อนเข้าหลังเวที เพราะว่าถ้าเข้าหลังเวทีไปก็แต่งตัวแต่งตนกินข้าวกินน้ำเนาะ
อืม
ก็จะบ่สะดวกในการที่ว่ามาพบปะกับพี่น้องมาถ่ายรูป แต่ว่าเราก็ยังคิดฮอดคิดถึงบรรยากาศแบบนี้ล่ะพี่น้อง บรรยากาศที่ตอนแรกๆสมัยสาวน้ำยืนเข้าไปถ่ายอีหล่าใหม่ๆ อ่า ก็จะเห็นว่าอีหล่าก็มาเลาะหน้างานหน้าหยังตั้งแต่ อ่า ตั้งแต่แรก
คือเอฟ ซี แฟนเพลงก็ได้ใกล้ชิด
ๆ แม่นค่ะ เพราะฉะนั้น สิบเอ็ด มื้อนี่นะคะ ที่ทัวร์อยู่ทาง อ่า
ภาคกลางภาค
ภาคกลาง ภาคตะวันออกเนี่ย
ตะวันออก แม่น
จะได้พ้อกันกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งกับพ่อโจเนี่ย สิบเอ็ด มื้อแต่เว้นๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่สะดวกเนาะไปตะเว็นก็ฟ้าวไปถ่าเลยพี่น้อง แต่ว่าถ่าอยู่แล้วล่ะ เพราะว่าแต่ก่อนหน้านี้เราเคยไป ไปฮอดไปถึงงานน่ะเนาะ ผู้ลางคนมาถ่าตั้งแต่สามโมงเช้าก็มี <chuckles>
แม่น คันเป็น เป็นภาคกลาง
แม่น
ลางหม่อง
บ่ายสองเพิ่นว่าเออ
อืมลางหม่องก็เขาจะแสดงแบบรูปแบบคอนเสิร์ต จะเล่นเร็ว
แม่น
แต่ว่ามื้อแลงเนี่ยเป็นงานประจำปีวัดโกรกกราก
อา
ก็อาจจะแสดงสอดแจ้ง คือทางวัดบางปิ้งมื้ออื่นเนี่ย
แม่นบ่
เออ แม่น วัดบางปิ้งก็สอดแจ้งคือกันเดะ
บ่
สมุทรสาครคือกันเดะนี่
บ่แน่ใจว่าสอดแจ้งบ่อา
สองมื้อต่อเลยเดะนี่ หากินแบบง่ายๆเลยเดะนี่
บ่แน่ใจว่าสอดแจ้งบ่หรือจั่งใดก็ติดตามเบิ่งละกันพี่น้องค่ะ แต่ว่า
<laughs> เออ
นัดนี่ไปแต่เว็น อ่าสอดแจ้งบ่สอดแจ้งก็ช่าง
อืม
ถ้าพี่น้องอยากไปหาอีหล่าอุ๋งอิ๋ง อ่า เพราะว่าเพิ่นบอกว่า สี่โมงแลงครึ่งนี่เพิ่นฮอดหน้างานแล้ว อ่า มีเวลาที่จะให้พี่น้องได้ อ่า ทักทายได้ถ่ายรูปนำกันเนาะ ได้เว้าจาพูดคุยกันนะคะ ใกล้ชิดสนิทเป็นแฟนนี่ล่ะเนาะ อ่า <laughs> เป็นแฟนคลับของอีหล่าอุ๋งอิ๋งของพ่อโจนะคะ
อืม
พี่น้องค่ะ กะไปเป็นกำลังใจให้กันเนาะ ฝากข่าวส่งข่าวกันอีกจักเทื่อแล้วกันนะคะสำหรับคิวการคิวงานมื้อนี้ แต่ว่าเบิ่งหันไปเบิ่งคลิป ไปเบิ่งคลิป อ่า ไอ้กานต์ชัย
อือฮึ
อันว่ารถน้องปอมแปมยางระเบิดว่าซั่น
โอ
อัน้ พี่น้องเบิ่งคลิปแล้วเบิ่งแล้วเบิ่งอีก ไอ้กานต์ชัยนี่ก็จะแม่นเด้
เป็นหยัง
บ่ถ่ายทะเบียนรถให้เบิ่งแหมพี่น้องบอกทะเบียน้รถแหน่ค่ะ
โอ
ทะเบียนรถตัวใด
ทะเบียนรถป๋อมแป๋มบ่
<laughs> แม่น จักแล้วเนาะ เออ พี่น้องบอกทะเบียนรถให้แหน่ค่ะ พี่น้องนี่สิรู้ แต่ว่าสาวน้ำยืนแนมส่องแล้วในคลิปไอ้กานต์ชัย ก็บ่เห็นว่าจำบ่ได้นำว่ามื้อนั้นอยู่บ้านอีหลานั่นเบิ่งรถน้องปอมแปมอยู่จำทะเบียนบ่ได้ขึ้นต้นด้วยเจ็ดเจ็ดอีหยังสักอย่างนี่ล่ะ พี่น้องบอกทะเบียนรถให้นำแหน่ค่ะ <laughs> เกี่ยวกันไหมนี่ว่าซั่น <laughs> เกี่ยวกันบ่นี่บ่นี่
เผื่อเอฟ ซี เอาไปซื้อ อั่น
บ่ฮู้ล่ะ
เลขต่างประเทศมาแลงบ่
เอ่อ เอฟ ซี ก็สิเห็นอยู่ เห็นน้องปอมแปมว่ารถยางระเบิดว่าซั่น
อ่ะ บ่มีหยังหลายคลิปนี้
อ่าก็ได้เปลี่ยนกันไปเนาะก็
นะครับ มาส่งข่าวพี่น้องว่าอีหล่านะครับ
ค่ะ
อีหล่าก็เดินทาง
ค่ะ
เอ่อ ฮอดสมุทรสาครได้ที่พักเรียบร้อยแล้วนะครับ ชาเล่รีสอร์ทนะครับ
ค่ะ
แล้วก็
จ้ะ
เขาเจ้าบอกว่ามีปลาโลมา
<laughs> อยากเห็นปลาโลมา
อยากเห็นแฮง อยากเห็นปลาโลมา อืม สิได้เห็นอยู่บ่น้อบัดตานี้เนาะ
อ่าขอบคุณค่ะ
รอเบิ่งแล้วกันเนาะ
พี่น้องค่ะขอบคุณที่ติดตามมื้อแลงไปม่วนซื่นกับอีหล่าอุ๋งอิ๋ง
เออ
กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มวงใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ ที่วัดโกรกกราก อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะคะ
บ้านของพี่ทำนานะบ่ หึ แม่นบ่ เขาทำนาเกลือเด้เนาะ สมุทรสาครเนาะ
<laughs> น้องอยู่สมุทรสาคร
<laughs> แม่นอีหลี
แม่นแม่นแม่น
แม่นเนาะ
ขอบคุณค่ะ อยู่ดีมีแฮงฮักแพงแบ่งปันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ <chuckles>